ช่างกุญแจคนนี้มาที่บ้านหลังหนึ่งเพราะถูกเรียกมา มาถึงก็เจอแม่กำลังทะเลาะกับลูกชาย หลังจากทักกันแม่ก็พามาดูตู้เซฟ เขาถามว่าเกิดอะไรขึ้น แม่ก็เล่าว่าลูกชายเอาแต่เล่นมือถือ แล้วเอามือถือเธอไปจ่ายเงินค่าอะไรก็ไม่รู้ พอเธอจะเอามือถือมา ลูกชายก็เอามือถือไปเก็บไว้ในตู้เซฟที่เธอเพิ่งซื้อมาแล้วก็ล็อกรหัสไว้ ผลการเรียนก็แย่ลง ระหว่างที่เขาจะปลดล็อก ลูกชายเธอก็เข้ามาตีเขา แล้วว่าเขาว่า ใครเป็นคนใช้ให้นายมาปลดล็อกตู้เซฟฮะ แม่ก็พยายามห้ามและบังคับให้ลูกชายกลับเข้าไปในห้อง ลูกชายก็สวนแม่ว่า ชีวิตเป็นของผม แม่จะมาบังคับผมไม่ได้หรอก แม่ก็ฉุนขึ้นมาและลากตัวลูกชายเข้ามาในห้อง เขาจึงใช้จังหวะตอนทั้งคู่ทะเลาะกันปลดล็อกตู้เซฟได้สำเร็จ และเอามือถือออกมาได้ เขาก็เดินเข้าไปบอกแม่ว่า เปิดได้แล้วนะ เดี๋ยวผมสอนวิธีเปลี่ยนรหัสผ่าน เด็กก็เริ่มด่าเขาทันทีและปาของใส่เขา เขาทนไม่ไหวแล้วที่โดนทำร้ายถึงสองครั้ง จึงสแกนหาไม้กวาด ถอดด้ามออกมาเป็นกระบองโยนให้แม่ซะเลย
真的小孩啊。